พิงค์แพนเตอร์ตอนทาสี ให้เสียงภาษาไทยโดย ฮาดี Channel ก่อนจะไปดูคลิปนี้ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วย ดืดึนดืดึน ลาลาตอนทาสีนี่เอง ยายายาเดี๋ยว ต้องลองชิมดูหน่อยนะ สีน้ำเงิน อร่อยไหม ชิมดู เงียมไม่อร่อย เฮ้ย ไปแล้ว ลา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 ทาสีต่อดีกว่า เฮ้ย สีอะไรวะเนี่ย สีชมพูเหรอ เอ้า สีน้ำเงินหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ย ประตูเหรอ เปิด เปิดดิ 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 เฮ้ย ดูก่อน เออเฮ้อเจอหมึกน้ำเงินอีก เฮ้ย จะดันประตูแล้วนะ เอ้ย อะไรวะเนี่ย ว้าว เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เออ ทาสีกำแพงดีกว่าเรา เอ้ย เฮ้มทามาทากลับ ฮ่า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 ยาฮ่า เฮ้ย โอเค เสร็จแล้ว เอ้ย เดี๋ยว งงว่ะ ข้างล่างเป็นไรวะเนี่ย อืม ทาสีครบแล้วแน่นอน ล้านเปอร์เซ็นต์นะ เฮ้ ทามาทากลับ ลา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 อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  เททิ้ง เฮ้ย อือหือฉันต้องทารั้วนี้จริงๆด้วยวะ ดุย ทาเสานี้ ทาเสานี้ ทากลับครับ สีชมพูสดใส สีน้ำเงินจมน้ำ โอ้โห รู้ได้ไงวะเนี่ย อืม ใครพูดวะ ฮ่า สีชมพูสดใสแน่นอน นี่เฮ้เฮ้ ดีกว่าที่คิด เออ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมมันนานจัง โอ้ย เฮ้ย เหนื่อยแล้ว <coughs> น้อยแน่มีใครฟังวะ เฮ้ย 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 ฉันว่าต้องเป็นหนูแน่นอนเลยอ่ะ <coughs> เออ เดี๋ยวนะ เออ เข้าไปล่องหนดีกว่า อะไรวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ ต้องเป็นหนูตัวใหญ่สิ อีต้องเอา โอ้โห วัดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไม่อยากไปวัดเว้ย โอ้โห ต้องเอาชีสเยอะๆ เออเฮ้อดีบตูด โอ้โหดีบตูดฉันอีกแล้ว เย่ชีส ทาสีประตูดีกว่า โอ้สบาย เฮ้ย อร่อยวันนี้ ไม่หรอกนะ เรื่องบังเอิญไม่มีหนูหรอก หนูอะไรมาชอบสีชมพูมา นี่ skill สอง นี่ เฮ้ skill ติดตัว สีน้ำเงิน เฮ้เจอสีชมพู สีน้ำเงิน โอเค ต้มอย่างกับหม้าหม้อมาม่าเดี๋ยว หม้อมาม่าตรงไหนวะเนี่ยหม้อหำดีกว่าเว้ยเฮ้ย ตะคริวขึ้นตูด เหนื่อยแล้ว โอเค เข้าไปแล้ว อืมสีน้ำเงินเหรอสีชมพูดีกว่า โอ้โหสีชมพู พื้นก็เป็นสีชมพู ส่วนฉัน อะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  นี่ทั้งหมดที่ฉันหัวร้อนก็คือแก ลูกซอง โอ้ย รู้แล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด หยุด หยุดหยุด เฮ้ยมันไปไหนวะ เฮ้เฮ้ เธอสีชมพู ยิงสิใครกลัว ใครไม่กลัวปังฮ่าใครกลัวแก โอ้ ตรงนี้ด้วย ยิงเลย โอเคแล้วนะ อะไรวะเฮ้ย ขุดดินใส่ทั้งสีชมพู โอเค ขุดลึกสุดๆแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอ๋อ ใส่เข้าไป สุดท้ายก็ได้แล้วล่ะ ฮึ กวาดก็พอเย้เฮ้เฮ้ มันไม่อยู่แล้ว ชมพู พู พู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 เฮ้ยสีชมพู โอ้ยสีชมพูแล้วเนี่ยว้าวสีชมพู ว้าว เออฉันชอบ โอเค เก็บ แกน่ะต้องเป็นสีชมพูในโลกนี้โอเค ฉันไม่ชอบสีชมพู เออ ทุ่มหัวตายดีกว่า สำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฮ่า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 